ว่าเผาขาดว่าสิได้ว่าไปยืมกุญแจมาแต่กุญจับเมื่อกี้นี่
โอ้
ไปหาซื้อกุญแจเบอร์สิบเก้า
มารอบนึงละ
อะไร
มื้อเช้าเนี่ยมารอบนึงเหรอเห็นแต่ตายคนนะ
อะไรยินเพิ่นบอกอยู่
ครับ สีสวย
มันไม่อายเลย
บ่มีควันไม่อาย
แล้วผมล็อกอยู่ครับ
ครับ โอ้เครื่องแห้งๆเลยตอนนี้
ครับยังแห้งดีอยู่
แอร์เย็นพร้อมครับยังเปิดแอร์แล้ว น้ำบ่ดัง รถปีเลยครับจ๊ะ
สี่เก้าครับ
รถปีสี่เก้า
เก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่นบาท ต่อรองได้นะครับ เอกสารพร้อมโอน แอร์นี่เฮ็ดทำไมนะครับ ไฟปรับแอร์ ปรับแอร์กับรถเป็นเมืองเลย เครื่องแห้งเลยนะ รถปีสี่เก้านิสสัน สวยงาม ระบบไฟครบทุกอย่างนะครับ ตัวถังสีสวยดี สวย แอร์เย็นดี
สีเดิมจากโรงงานเลย
โอ้ สีสวยใช่ปะ อืม สีสวยสีสวย
ไฟเรื่องครับ
แล่ทางไกลนี่สบายเลย
ครับ
เกียร์คาดเบรกดี
ครับเบรกดีเกียร์ดี
อ๋อ
รถรถรถพร้อมใช้งานนะ
รถพร้อมใช้งานเลย
ครับ แอร์เย็น
แอร์เย็น เอกสารภาษีครบ ทุกอย่าง
ภาษีขาดอยู่ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวต่อ
ขาดอยู่บ่หยังเดี๋ยวต่อให้คุยกันได้
ก่อน
คุยกันก่อน
เดี๋ยวไปคุยกันได้
เปิดไว้อยู่ที่เก้าหมื่นนี่ลดได้เนาะ
ครับผม
ลดได้ลดได้
คุยกันได้
แท็กซี่ บ่มีหมองตีเลยคัสซี่ห้องนี่สวยๆอยู่
ไทยเบิ่งเลยไทยหลอดไต
อืม งามอยู่
อย่างดีล้อแม็ก
ล้อแม็กซี่ล้อยางดี พร้อมใช้งานราคาเปิดไปอยู่ที่เก้าหมื่นบาทนะครับ
รถปีสี่เก้า
รถปีสี่เก้า สวย
ไปออกเลย
ๆงามๆ ระบบไฟฟ้า แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
วิ่งได้สามแสนกว่า
วิ่งได้สามแสนกิโล
เนี่ย
อืม
ตอนรถคันวีโก้แห่งปีห้า ห้าห้าแปดตัว
อืม
แม็กเรียนได้หลายแล้ว
สวยดีอยู่สวยดีอยู่
อันนี้เปิดฝาน้ำฝาน้ำมัน
ภายในห้องโดยสารนะครับห้องแคป
ไอ้มองไฟฟ้า
อืม กระจกใส่ได้ทุกบาน
เออบ้านนั้นมันอยากนั่นดิ มันก็ได้เดี๋ยวทางนั้นว่าท่านใดไปเบิ่งก่อนมันสิทานสิเบิดบ่มันบ่นั่นก็ได้
อ๋อ
ทานสิเบิด ว่าหันมื้อเช้าลงได้อยู่บางทีมันสิเป็นน้ำทานมันนั่นล่ะ
อ๋อมันจะจุดจุดจุดจะฝืดแน่จังหน่อย
แม่นๆ
แก้ได้ครับตรงนี้ขึ้นได้แก้ได้
ไม่ได้ตีแล้วพวกนี้
เออ เป็นต้องกดหน่อยนึง โอ้ สปริงมันแข็ง
ก็ธรรมดา หรือว่าอายุไขมันซ้ำนี่หรือว่าโอเคแล้วล่ะรถ
ครับ
เกียร์แน่นดีเกียร์ว่าไม่หลวมแล้วไม่หลุด
อืม เครื่องดีแอร์เย็นวิ่งทางไกลสบาย ตัวถังตัวสีไม่มีปัญหา
สีเดิมเลย
งามๆนะครับ
สีสีเดิมเลย
งามๆงามๆโอ้สีเดิมโรงงานพร้อม
สีบ่เคยเห็นเลย ครับสีโรงงานเลย
สีสวย สีสวยสีสวย อ่าสนใจยังไงเบอร์โทรใต้คลิปนะครับโทรที่ป๋าน้อยเลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ที่ตั้งเราจะอยู่ที่บ้านตาลเลียนนะครับบ้านทุ่งปลาแพงเนาะต้นนี่
ว่าแต่เลี่ยนรถกันตัว
อ่าบ้านตาลเลียนบ้านตาลเลียน
มันจะหาง่าย
ตำบลตาลเลียนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
บ้านตาเลียนตำบลตาเลียน
นะครับอ่านิสสันซื้อมันตัวนี้ของนิสสันตัวเอง
นิสสันฟอนเทีย
นิสสันฟอนเทีย
ตัวสุดท้ายปีสี่เก้าตัวต่อนาวาราเลย
ตัวสุดท้าย ต่อจากหน้าเวลา
แมนตัวตัวจบ
ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นเป็นหน้าเวลาเลย
แมนครับปีสี่เก้าตัว้สุดท้าย
โอ ปีสี่เก้า
ครับเครื่องสองพันห้า
เครื่องสองพันห้านะครับ
หายากได้เครื่องสองพันห้าส่วนมากสองพันเจ็ด
สองพันห้า ต้นมากจะเป็นสองเจ็ดเนาะนิสสัน
สามพัน
อืม
ตัวสองห้าหายากเด้
หายากคือตัวสองห้า
แมนครับ
สวยสวย เครื่องแห้งๆเดิมๆแอร์เย็น อ่าสนใจจังไดก็โทรสอบถามได้นะครับ ส่วนมุมด้านนี้นะครับฝั่ง คนนั่งข้างก็สวยงาม นะครับด้านหน้าก็สวยงาม สตาร์ทติดง่าย
นี่มานำไอ้โฉมมานำ
เป็นโสมด้านหน้า นี่ อินเตอร์สวยงาม ดิ่งจดจดผู้นี้รุ่นนี้
มันเลยต่ำไปก่อน มันก็เลย
อื
มันเลยได้ส่ง
ม สีเดิมโรงงานเลย
ครับสีเดิม
เรา
นอกจากก็เบิ่งแต่สีเดิม
สวยๆ รถรา อ้าวรถสภาพปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ยังงามยังสวยอยู่นะครับ สวยงามสวยงาม สนใจเนี่ยจังโทรต่อรองได้คุยได้ ครับ สวยงามเอาโอเคครับ